หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองหอมๆ แก๋งใส่หยังเถิงจะลำครับ แลงนี้ไปกาดว่าจะซื้อกบมาแก๋งใส่ เสียดายกบบ่มีก็เลยแก๋งใส่ป๋าดุกนี่ละครับ มาครับ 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 แก๋งหน่อไม้ส้มใส่ป๋าดุกครับผม ป๋าดุกคั่วไว้เรียบร้อย ถ้าบ่คั่วไว้เดี๋ยวจะโดนแบนแหมเมาะ อันนี้หน่อไม้ส้มปี๋นี้นะครับ แม่ยายผมเยียะเองเนาะ ขาวๆ หอมๆ เลยครับนี่ แต่ว่าบ่มีขายนะครับ หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองก็เอาไปต้มไว้ก่อนสักเกิ่งชั่วโมง 45 นาทีนี่ละครับ จากนั้นก็ต๋ำเครื่องแก๋งก็มีเกลือ จักไคร้ พริกหนุ่ม หอมเตียม ขมิ้นนี่ใส่นักๆ หอมดีเหลืองดีเหมาะเนาะ บางคนบางท่านบางสูตรเปิ้นบ่ใส่ก็ได้นะครับ ขมิ้น ป๋าฮ้าสักจ้อนสองจ้อน ชูรสต๋ามชอบ ต๋ำปุ้นต๋ำเพ่ ต๋ำขะโลกขะลากหื้อมันแหลวสักหน่อยเนาะ พริกแก๋งเมืองเฮาบ่ถ้าต๋ำแหลวเหมือนพริกแก๋งใต้นะครับ ได้ตี้แล้วก็ตักผักออกไว้ก่อน และสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้แกงอร่อย น้ำล้างครกครับ เอาน้ำบ่าดายมาแตวล้างละไว้สักหน่อยเนาะ หน่อไม้ส้มตี้ต้มไว้ผมจิ้มผ่อละ มันบ่ขมบ่หืนแล้วนะ พริกแก๋งก็เอาใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็บ่ดีลืม ลำก็ผงชูรส ก็น้ำล้างครกนี่แหละครับ กรึ๊ด <laughs> แตวลงไป หน่อไม้ส้มโดนเครื่องแก๋ง หอมขมิ้น หอมหน่อไม้ส้มไปสามบานเจ็ดบาน น้ำแก๋งเดือดแหมรอบ ผมก็ใส่ป๋าดุกลงไปเลยนะครับเนาะ ก๋นปุ้นก๋นเพ่เต๊กๆ หื้อป๋าดุกจ๋มน้ำสักหน่อย ใส่ป๋าลงไปแล้วก็บ่ถ้าแก๋งเมิน เต้าอี้ก็ได้ตี้แล้วครับ หน่อไม้ส้ม 1 ขวด ผมว่าป๋าดุกสักสองตั๋วปุ้นเนาะ มันเถิงจะจับจะเหมาะเนาะ วันนี้ได้ใส่เหียตั๋วเดียว เปาะต๋ามงบอันกะครับเนาะ <laughs> ต้นหอมแล้วก็ใบกอมก่อ บิดๆ ซอยๆ หยาบๆ ใส่ลงไปเลยครับ ตบท้าย เต้าอี้ก็เสร็จเรียบร้อย ป๊าดโธ่ เอาเฮ้ย หอมใบกอมก่อขนาด ใบกอมก่อก็จะคล้ายๆ กับใบแมงลักนั่นนะครับ แต่ว่ากลิ่นจะคนละอย่างเนาะ ผ่อดู ตี๋นป๋าดุกสองตี๋นนี่ น่ากิ๋นขนาดเลย ไป ตักใส่ถ้วยใส่จานเอาไปเสิร์ฟกั๋นเต๊อะ มันหอมเตะดังแต๊ๆ ผ่อกะครับ เฮาใส่ขมิ้นนัก ผ่อมันเหลืองเหมาะเหลืองงามขนาดเลยเนาะ เป๋นไดครับ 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 แก๋งหน่อส้มใส่ป๋าดุกสูตรเอาหยังมากิ๋นแลง น่ากิ๋นก่อ ตกแลงมาใผกึ๊ดหยังบ่ออกว่าแลงนี่แก๋งหยัง จัดครับผม แก๋งหน่อส้มเนาะ เหมาะ นอกจากแก๋งใส่ป๋าดุก เอาว่าหน่อส้มนี่แก๋งใส่อะหยังเถิงจะลำ คอมเมนต์บอกกั๋นได้เน่อ มาครับ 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 มาจิมแก๋งหน่อส้มใส่ป๋าดุกสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงตวยกั๋นครับ ใส่ขมิ้นนักๆ นะครับเนาะ เหลืองเหมาะเหลืองงามดีขนาดครับ สุดยอด ส้มจำลำก๋ำลังดี เอา หอมขมิ้น เหมาะคือ แก๋งใส่ป๋าดุกนะครับเนาะ ป๋าดุกสดครับ หวานดีขนาด ไปซื้อกาดเมืองพานมานะครับเนาะ ต๋อนแลงตะกี้ครับ ต๋อนแรกว่าจะแก๋งใส่กบเนาะ บ่มีครับวันนี้ เปิ้นบ่เอากบมาขาย แก๋งใส่ป๋าดุกกะลำอยู่เนาะ เหมาะ หน่อส้มใหม่ครับ หอมเหมาะคือ มาครับ ดู ควันกุนๆ เลย นี่พริกแดงครับ เอามากับเนาะ แก๋งหน่อส้มนี่มันแบบแป้พริกครับ ใส่พริกนักกับพริกนักบ่ได้นะ เผ็ดเนาะ เอาเนาะ ป๋าดุกใหม่หวานครับ หอมขมิ้น เหมาะ เอา กับอันมะถั่วบะเขือนะครับเนาะ เปิ้งเนี่ยผมว่าเนาะ อันนี้กับนักได้เผ็ด ใส่ขมิ้นนักๆ เนี่ย หวานดีขนาดเนาะ มันจะหวานครับ หอม แต่ว่าป๋าดุกมันสดหวาน มาตัดกับอันนี้ก็ครับ หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มนะฮะ ใหม่ๆ หอมๆ คือลำ หัวป๋าดุกถ้าล้างถ้าซ่วยดีๆ นะครับ เหมาะ ยอดครับ ฝรั่งเปิ้นจะกิ๋นนะครับเนาะ ป๋าดุกนะ แคทฟิชอี้เนาะ เปิ้นว่าเนาะ จิ๊นมันบ่ค่อยมีครับ แต่ว่าคนเมืองเฮาเนี่ย คนไทยเฮาเนี่ยเนาะ มักขนาด หน่อไม้ส้มครับ มะเขือ หางปลาดุก FC มาแอ่วหาเนาะ มีแต่คนตั๊กครับ อย่ามาอ้วนนี่นะครับเนาะ <laughs> กิ๋นแลงลำครับเนาะ เนี่ยก็กิ๋นแลงลำครับ แลงมาก็จัดข้าวนึ่งข้าวเหนียวแล้วครับเนาะ เถิง 100 ไข่รถครับ ฮ้อน หัวป๋า เหมาะขนาด สุดยอด จ๋ำเข้ากำใหญ่ๆ จ๋ำไปนะครับนี่ กับพริกแด่ คิวขึ้นหูดังครับ เหมาะ น้ำแก๋งมันหลายครับ คือขนาด โอ้ กับพริกเผ็ด Very good เหมาะ